Kyodai Ken Bicrosser สองสิงห์ไบครอสเซอร์ ซีรีส์ฮีโร่โทคุซัตสึจากค่ายโตเอะ ออกอากาศทางช่องนิปปอนทีวี เมื่อวันที่ 10 มกราคม ถึงวันที่ 29 สิงหาคม ปี 1985 ด้วยจำนวน 34 ตอน วันหนึ่งที่ทุกอย่างแสนจะสงบสุข สองพี่น้องมิซุโนะเคน และน้องชายมิซุโนะกินจิโร่กำลังใช้ชีวิตกันอย่างปกติ จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆ คอมพิวเตอร์ควบคุมไม่ได้ เกิดแสงวาบประหลาด ทั้งสองที่รู้สึกสงสัย จึงพากันขับมอเตอร์ไซค์ออกไปหาต้นตอ สองพี่น้องที่ขับมอเตอร์ไซค์ออกมานั้น ได้ถูกโจมตีโดยพวกปีศาจ พวกมันคือเดสเตอร์ องค์กรอาชญากรปีศาจที่ต้องการเสียงร้องไห้ของพวกเด็กๆ เพื่อใช้เป็นเครื่องสังเวยให้แก่เทวรูปปีศาจโกล่า ซึ่งเมื่อมันได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กๆ จะทำให้มันคายเพชรที่มีมูลค่าออกมา สองพี่น้องที่ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้ จึงต้องหนีเอาตัวรอด และพลัดตกลงไปในรอยแยกของแผ่นดิน เคนและกินจิโร่ถูกดูดเข้าไปในยานลำหนึ่ง สองพี่น้องถูกช่วยไว้โดยแสงปริศนาที่เดินทางมาจากหมู่ดาวไฮดราที่อยู่ห่างจากโลก 8.7 พันล้านปีแสง ทั้งสองคือผู้ถูกเลือกจากเทพเพกาซัส ที่กำลังตามหาคู่พี่น้องที่ผู้พี่ต้องเกิดวันที่ 1 มกราคม ปี 1965 เวลาตี 1 1 นาที และผู้น้องต้องเกิดวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 1968 เวลาตี 2 2 นาที ซึ่งทั่วทั้งจักรวาลมีเพียงแค่เคนและกินจิโร่ที่ตรงตามคุณสมบัติ ทั้งสองจึงได้รับเลือกเป็นไบคอสเซอร์เคนและไบคอสเซอร์กินทำหน้าที่ในการกำจัดสิ่งชั่วร้ายที่กำลังมาเยือนโลกมนุษย์ในนามสองสิงห์ไบครอสเซอร์ เทพเพกาซัสไม่เพียงแค่มอบชุดสูทไว้ให้ต่อกรกับพวกเดสเตอร์ แต่ยังรวมไปถึงเคนโรดเดอร์ อาวุธรูปแบบรถบินของไบคอสเซอร์เคน และกินคอน อาวุธรูปแบบมอเตอร์ไซค์ของไบคอสเซอร์กิน กินคอน นอกจากจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของไบคอสเซอร์กินแล้ว ยังสามารถใช้เป็นอาวุธปิดฉากศัตรู โดยการยิงคลื่นรังสีเบเซอร์แคนนอน ซึ่งเป็นท่าที่ create มาก แต่ข้อเสียคือใครที่เคยดูเรื่องนี้สมัยยังเด็ก เวลาเล่นเป็นไบคอสเซอร์กับเพื่อน ก็จะเลียนแบบยากหน่อยอะนะ นอกจากนี้สิ่งที่พี่น้องมิซุโนะได้รับจากเทพเพกาซัสยังมีพลังจิต ความสามารถในการได้ยิน รับรู้ได้ถึงเสียงขอความช่วยเหลือจากเด็กๆ หรือผู้คนที่อยู่ในระยะไกลได้ เมื่อเคนและกินจิโร่รับรู้ได้ถึงเสียงขอความช่วยเหลือ พวกเขาจะกระโดดเข้าไปในตู้เสื้อผ้า ซึ่งเป็นประตูมิติ เชื่อมต่อกับยานแม่สตาร์คอร์และแปลงร่างเป็นไบคอสเซอร์ ออกทำภารกิจปกป้องโลกจากพวกเดสเตอร์ ไบคอสเซอร์เป็นซีรีส์ทุนต่ำของโตเอะเช่นเดียวกับแมชชีนแมนที่ออกอากาศก่อนหน้า แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์ทุนต่ำ แต่ผลงานโปรดักชันที่ออกมาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่างานโปรดักชันของหนังโทคุซัตสึในยุคเดียวกันแต่อย่างใด นักแสดงหลักของเรื่องประกอบไปด้วยไบคอสเซอร์เคน มิซุโนะเคน นักศึกษามหาวิทยาลัย ผู้ชื่นชอบการต่อโมเดลพลาสติก พี่ชายของกินจิโร่ แสดงโดยคุณคาเนโกะเทสึ เดิมทีตัวละครมิซุโนะเคนเกือบใช้ชื่อว่ามิซุโนะคินทาโร่ และไบคอสเซอร์เคนจะได้ชื่อว่าไบคอสเซอร์คิน แต่เพราะชื่อนั้นจะคล้ายกับชื่อน้องชายมากเกินไป ทีมงานจึงได้เปลี่ยนจากคินเป็นเคนแทน ไบคอสเซอร์กิน มิซุโนะกินจิโร่ นักเรียนมัธยมปลายผู้หลงใหลในคอมพิวเตอร์ น้องชายของเคน แสดงโดยคุณอายุมิซึจิยะ คุณอายุมิซึจิยะ ก่อนที่จะมารับบทเป็นมิซุโนะกินจิโร่ในไบคอสเซอร์ เขาเคยแสดงรับเชิญในตำรวจอวกาศชาลิบันตอนที่ 36 ในปี 1983 วันที่ 16 พฤษภาคม ปี 1990 ได้เกิดข่าวเศร้าขึ้น เมื่อคุณอายุมิซึจิยะ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เขาเสียชีวิตด้วยวัยเพียง 26 ปี หลังไบคอสเซอร์ฉายเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้น ทาเคดะ อาเคมิ นางเอกของเรื่อง เป็นมนุษย์คนแรกที่สองพี่น้องมิซุโนะช่วยเอาไว้จากพวกเดสเตอร์ หลังได้รับพลังเหนือมนุษย์จากเทพเพกาซัส แสดงโดยคุณซาวาจิกะเคโกะ Kyodai Ken Bicrosser สร้างสรรค์โดยอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ ซึ่งที่มาของชื่อไบคอสเซอร์มาจากคำว่าไบและครอสจากท่าแปลงร่างโดยการเอามือไขว้กันในเวอร์ชั่นของการ์ตูนมังงะ ซีรีส์ไบคอสเซอร์เป็นซีรีส์ที่มีดีไซน์และกลิ่นไอที่ได้รับอิทธิพลมาจากเมทัลฮีโร่แต่ไม่ได้ถูกนับอยู่ในตระกูลเมทัลฮีโร่แต่อย่างใด ในเวอร์ชั่นภาคภาษาเกาหลี ชื่อเรื่องของไบคอสเซอร์จะถูกเรียกว่า Brother Warrior S-Man มิซุโนะเคนจะถูกเรียกว่าฮัมซองกวอนร่างแปลงไบคอสเซอร์เคนจะถูกเรียกว่าเอสกวอน ส่วนน้องชายอย่างมิซุโนะกินจิโร่จะถูกเรียกว่าฮัมซองรยอง และร่างแปลงไบคอสเซอร์กินจะถูกเรียกว่าเอสระยอง Kyodai Ken Bicrosser ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบตรงตัว จะชื่อเรื่องว่ากำปั้นพี่น้องไบคอสเซอร์ ซึ่งฟังดูแปลกๆ เรียกสองสิงห์เหมือนเดิมนั่นแหละ ก่อนจากกัน ถ้าหากว่าชอบเรื่องราวของฮีโร่โทคุซัตสึก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง GODAI KUN กดสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และถ้าหากมีข้อมูลอะไรผิดพลาด ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ